ก้าวแรกที่ประสบความสำเร็จของแอคมี่วรวัฒน์นักร้องนำวง Double Deep และมหาเศรษฐีคริปโตไทย ร่วมกับกลุ่ม ACTWarriors กับโครงการคืนพื้นที่ปลอดภัยให้ชายแดนไทยกัมพูชา ที่กำลังสร้างกระแสความตื่นตัวครั้งใหญ่ในสังคมไทย หลังจากประกาศเดินหน้าเพื่อจัดซื้อหุ่นยนต์กวาดทุ่นระเบิด DOK-ING MV โฟร์ มูลค่ากว่า หนึ่งร้อย ล้านบาท เพื่อมอบให้กองทัพไทยนำไปใช้เคลียร์พื้นที่เสี่ยงภัยชายแดน โดยแอคมี่แสดงความตั้งใจอย่างชัดเจนว่า ต้องทำให้แผ่นดินไทยปลอดภัยที่สุด โดยเร็วที่สุด และความตั้งใจของแอคมี่ก็สร้างแรงสั่นสะเทือนไปทั่ว จนล่าสุด DOK-ING บริษัทผู้พัฒนาเทคโนโลยีหุ่นยนต์กวาดทุ่นระเบิดระดับโลก DOKING MV โฟร์ ก็ได้เข้ามาคอมเมนต์สนับสนุนบนโพสต์ของแอคมี่ใจความสำคัญว่า เทคโนโลยีของ DOK-ING เกิดขึ้นจากความโหดร้ายของทุ่นระเบิด และวัตถุระเบิดตกค้างที่ยังไม่ทำงาน หุ่นยนต์ของเราได้รับการพัฒนาให้เป็นนวัตกรรมที่พิสูจน์แล้วว่า สามารถช่วยชีวิตผู้คนได้จริง เราภูมิใจที่ได้เห็นประเทศไทย ซึ่งมีแอดมี่เป็นผู้นำในการสร้างพื้นที่ปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชน พร้อมทิ้งท้ายด้วยคำสัญญาที่ทรงพลังว่า เราจะยืนหยัดเคียงข้างกันในแนวหน้าของการเปลี่ยนแปลง ทางด้านแอคมี่ได้ตอบกลับเพื่อขอบคุณ DOK-ING ที่เข้าใจและเห็นคุณค่าของชีวิตผู้บริสุทธิ์ พร้อมยืนยันถึงความร่วมมือระหว่างบริษัท DOK-ING และประเทศไทย ในการนำเทคโนโลยีระดับโลกเข้ามาช่วยกู้ทุ่นระเบิดชายแดนไทยกัมพูชา
แล้วทำไม แอคมี่ จึงเลือก DOK-ING MV โฟร์ เป็นเครื่องมือสำหรับการกวาดทุ่นระเบิดในโปรเจกต์นี้ คำตอบคือ DOK-ING MV โฟร์ เป็นหุ่นยนต์กวาดทุ่นระเบิดที่ได้รับการยอมรับมากที่สุดในโลก และมีการใช้งานจริงใน ยี่สิบเจ็ด ประเทศทั่วโลก ผ่านการพิสูจน์ประสิทธิภาพจริงในประเทศต่างๆ เช่น ยูเครน เยอรมนี สหรัฐ สวีเดน เกาหลีใต้ มีการใช้งานใน สิบห้า กองทัพทั่วโลก และองค์การสหประชาชาติให้การยอมรับ มียอดขายมากกว่า สามร้อย คันทั่วโลกในปี สองพันยี่สิบสี่ โดยกองทัพสหรัฐจัดซื้อไปแล้วกว่า สี่สิบเอ็ด คัน ทางด้านประสิทธิภาพ ผ่านการทดสอบและใช้งานจริงในสนามรบ ไม่ว่าจะเป็นในอิรัก ศรีลังกา และอัฟกานิสถาน ส่วนเทคโนโลยีล้ำสมัยที่ DOK-ING MV โฟร์ รองรับนั้นมีมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการควบคุมด้วยระบบ เอ ไอ อัจฉริยะ และกล้องวิดีโอความละเอียดสูง มาพร้อมระบบกล้องรอบคันที่ช่วยให้ทำงานแม่นยำในทุกสภาพพื้นที่ สามารถควบคุมจากระยะไกลได้ไกลถึง หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร ทำงานได้แม้ในที่แสงน้อย ด้วยกล้องอินฟราเรด ตรวจจับวัตถุระเบิดใต้ดินลึกกว่า สามร้อยห้าสิบ
มิลลิเมตร เกราะป้องกันหนา ยี่สิบ มิลลิเมตร
ทนทานต่อทุ่นระเบิดแสวงเครื่องและกระสุนตามมาตรฐานนาโต
ระบบ Multi-Tool Arm แขนกลพิเศษ
พร้อมหัวอุปกรณ์เสริมที่เก็บไว้ด้านหลังสามารถดึงออกมาใช้งานได้ทันทีโดยไม่ต้องหยุดงาน ระบบ เอ ไอ วิเคราะห์ข้อมูลวัตถุระเบิดแบบเรียลไทม์ลดความเสี่ยงสูงสุดให้กับทหารผู้ปฏิบัติหน้าที่ ทำงานแบบ all in one ไม่ว่าจะเป็นการเปิดทาง เก็บกู้ ดันเคลียร์ เก็บเศษโลหะ และปรับพื้นที่ รองรับการทำงานหลากหลายโหมดโดยไม่ต้องเปลี่ยนหัวหรือถอดอุปกรณ์
ใช้น้ำมัน ยี่สิบห้า ลิตรต่อชั่วโมง แสดงถึงกำลังเครื่องที่ทรงพลัง
มีอายุการใช้งาน สิบถึงสิบห้า ปี ได้รับการรับรองมาตรฐานนาโตอย่างเป็นทางการ นี่คือเหตุผลว่าทำไม DOK-ING MV4 จึงถูกเลือกโดยกองทัพระดับโลก และวันนี้ประเทศไทยกำลังจะได้ใช้เทคโนโลยีเดียวกันแล้ว ผ่านทางการผลักดันของแอคมี่วรวัฒน์
และทั้งหมดนี้คือจุดเริ่มต้นของการประสานพลังระหว่าง
นวัตกรรมระดับโลก และพลังของภาคประชาชนไทย เพื่อเป้าหมายเดียวกันคือ ให้ประเทศไทยปลอดภัย และคืนพื้นที่สู่ความสงบสุขได้อย่างแท้จริง